คนที่ชอบกินปลาดุกต้องไม่พลาดเมนูนี้ปลาดุกทอดกะปิครับเมนูที่ทำง่ายมากแต่อร่อยข้าวหมดหม้อครับเดี๋ยวมาดูวิธีการทำครับว่าทำยังไง ก่อนอื่นเลยครับผมก็จะเอากะปินะครับตาอะไรก็ได้ครับใส่ไปเลยครับแล้วก็อูมามิน้ำตาลครับแล้วก็พริกไทยครับ ตามไปด้วยน้ำเปล่าครับใส่ไปแค่นี้พอก่อนครับแล้วก็คนให้มันเข้ากันแล้วก็ตามไปด้วยปลาดุกครับกะปิจะใส่เป็น สองสาม ช้อนอันนี้ก็ได้ครับถ้าคนที่ชอบกินกะปินะครับแล้วก็เอาไปหมักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงหรือสามชั่วโมงหรือข้ามคืนเลยก็ได้ครับ แล้วก็ตามไปด้วยแป้งทอดกรอบครับยิ่งหมักนานยิ่งอร่อยนะครับอารมณ์ก็ประมาณคล้ายๆกับปลาดุกปลาร้านะครับ แล้วก็มีกระเทียมตามเข้าไปครับ แล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วก็ใส่ลงทอดเข้าไปได้เลยครับ ทอดให้มันเหลืองกรอบนะครับกรอบนอกและก็นุ่มในนี่ครับถ้าใครชอบแป้งแบบหนาๆก็สามารถเติมแป้งเข้าไปได้อีกครับ บอกเลยครับเมนูนี้อร่อยมากกินกับข้าวสวยหรือว่าข้าวเหนียวนี่แทบไม่ต้องมีน้ำจิ้มเลยครับ นี่แต่เพราะว่าผมมีผักสด แล้วก็มีพริกน้ำปลานิดนึงครับแต่ถ้าว่าใครใส่กะปิเยอะไปแล้วถ้าเค็มแล้วก็ไม่ต้องมีพริกน้ำปลาก็ได้ครับบอกเลยครับกินกับข้าวสวยร้อนๆนี้อร่อยมากถ้าใครที่ยังไม่เคยลองลองเอาไปตามๆกันดูบอกเลยว่าติดใจแน่นอนครับปลาดุกทอดกะปิครับ